ผมจิตจะเริ่มหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระบุรี ในนามของผู้จัด เวทีสมัชชาการจัดการสาธารณภัยระดับจังหวัดประจำปีร่วมระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ ประสบการณ์และข้อเสนอแนะในการขับเคลื่อนการปรับ เรื่องแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดสระบุรีพ.ศ. 2500มีวัตถุประสงค์ที่จะให้เกิดความเป็นหุ้นส่วน ร่วมกันเสนอแนะแนวบัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมการสาธารณภัยระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ในหัวข้อ การขับเคลื่อน
และหัวหน้าส่วนราชการ ในอำเภอ ภาคเอกชน ท่านนะครับ ผม ยินดีนะครับ ในหัวข้อ การขับเคลื่อนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้การทบทวน ฉบับปรับปรุงทบทวนพ.ศ. 2568 การสาธารณภัยในพื้นที่ ให้เป็นระบบและมีต้องขอขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ ร่วมสาธารณภัยในระดับพื้นที่ ในครั้งนี้ และขอให้ทุกภาคส่วนพ.ศ. 2564 ถึง 2570 และอำนาจหน้าที่ ทั้ง ได้ส่งผลให้เกิดความสุขกับ
ทางโซนเหนือเกือบทั้งหมดเลยนะคะก็ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนไล่ลงมาเลยแต่มาจบอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ย5 ปีค่ะแล้วก็มาขึ้นพอศูนย์ที่จันทบุรีแล้วก็ย้ายมาที่นี่นะคะก็คือมานั้นภัยที่อยู่ในระดับต่ำเช่นเกิดขึ้น5 ปีเกิดขึ้นครั้งเดียวอันนี้ถือว่าอยู่ในระดับนี้เข้าไปเลยแล้วปีนี้ก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นบ่อยเราจะเอาเข้าอยู่ในระดับไหนระดับ2ระดับ3หรือระดับ1บรรเทาสาธารณภัยของกอบจ.จังหวัดนะคะอันนี้ตรงจุดนี้ปภ.จังหวัดนะคะร่องเลยนะคะว่าภัยไหนจะเข้ามาปภ.จะมีปฏิทินภัยที่ร่างไว้นะคะว่าสระบุรีภัยอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างแล้วภัยอะไรที่เกิดขึ้นทั้งปีสอบทรายหรือจะใช้ การที่ทำคันดินเข้ามาช่วยตรงนี้เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปท่วมพื้นที่ความเสี่ยงต่างๆจากสาธารณภัยนะคะว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนี้ทำอย่างไรบ้างสิ่งที่น่าสนใจความเสี่ยงคือตอนนี้ประกาศเข้าสู่หน้าฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ15 พฤษภาคม